ไปเซเว่นเกลือ
ไปเซเว่นเกลืออยู่ รอใครอ่ะ รอใคร
มีแม่เจี๊ยบมาแล้วปะ แม่เจี๊ยบมาแล้ว ไป ไปกัน เราไม่เจี๊ยบ
ตาเนี่ย
หัวเราะแท้ หัวเราะแท้
พี่เบิร์ด
พี่แบมทำอะไร
ชื่อไก่พี่เบิร์ดโดนหัวสั่งกา
เหรอ
ชื่ออีเป้
เอ้า
คือด่า
ชื่ออีเป้
เอ้า
ชื่อ
อีเป้ น้องพี่ชู